Shame on you.
ละอายใจบ้าง
Let me know.
บอกฉันให้รู้
Get off me.
ปล่อยฉันสิ
Get over it.
ลืมมันไปซะ
Let me see.
ให้ฉันดูหน่อย
Get some rest.
พักผ่อนนะ
Go for it.
ลงมือทำเลย
Good for you.
ดีสำหรับคุณ
How dare you?
กล้าดียังไง
What's going on?
สบายดีไหม
I can explain.
ฉันอธิบายได้
I can't wait.
ฉันรอไม่ไหวแล้ว
I hope not.
ฉันหวังว่าจะไม่นะ
I guess so.
ฉันเดาว่าอย่างนั้นนะ
I feel terrible.
ฉันรู้สึกแย่มาก
Be my guest.
ใช้ได้ตามสบายเลย
Be right back.
เดี๋ยวมานะ
Bring it back.
เอามันกลับมา
Bye for now.
ไปก่อนนะ
Catch you later.
แล้วเจอกันนะ
Come with me.
มากับฉันสิ
What a relief.
ค่อยยังชั่ว
Up to you.
แล้วแต่คุณ
Sorry about that.
ขอโทษนะเรื่องนั้น
Don't do that.
อย่าทำอย่างนั้น
Do you mind?
คุณจะรังเกียจไหม
Cut it out.
หยุดได้แล้ว
Time to go.
ถึงเวลาต้องไปแล้ว
That looks great.
นั่นดูดีนะ
Take your time.
ตามสบายไม่ต้องรีบ
Take my word.
เชื่อคำพูดฉันสิ
Take it easy.
ทำตัวตามสบาย
Try your best.
พยายามให้ถึงที่สุดนะ
Mark my words.
จำคำของฉันไว้
Thank you for watching.
ขอบคุณค่ะ